สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ส้มตำนะ ปูดองเน้นๆพี่น้องปูดองนะครับแล้วก็ขนมจีน แล้วก็ปิ้งไก่นะปิ้งไก่ทอด อ่ะปิ้งไก่ บ่แม่นปิ้งไก่พี่น้องทอดไก่ <laughs> โอ้ยลืมสนลงสนพี่น้องเอ้า มาบ่ต้องพิธีรีตองนะสำหรับวิทยานะครับกินเลยพี่น้องมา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  ซิมเบิ่งจะค่ำพี่น้องมา ปูดองเมียไปหามาให้นะ ขออนุญาตใส่นิ้วนะครับพี่น้อง หืม แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงเอาพี่น้อง <laughs> สุดเท่านั้น อืม ปูดองเน้นๆปูดอง อืม อืม กล้ามตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ๆเลย ฝนตกทางไหนบ่พี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อเช้าผมว่าฝนสิตก โอ้ ในใจครับพี่น้องสั่งเผ็ดเปรี้ยวหวาน <laughs> ปลาเมียตำให้นะครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน <laughs> อืม อืมอืม อืม ตำปูดองดีๆได้พี่น้อง เฮ้ย แซ่บคักพี่น้องบ่ได้กินโดนล่ะ โอ้ย เครื่องเผ็ด <laughs> นี่หนังมันโอ้ยแซ่บเลยล่ะพี่น้อง หนังไก่ทอด โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่อยากปากเลยคลิปเนี่ย <laughs> กินอย่างเดียว อืม มันหลายตัวโพดพี่น้องกินบ่เบิด <laughs> พอดีแซ่บพี่น้อง กินหลายบ่ได้ อ่ะมันจะท้องเสียนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องอ่ะบ่ต้องพิธีรีตองนะกินแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องส้มตำปูดองนะส้มตำปูดองนัวๆนะครับผม เผ็ดๆนะครับผม คลิปนี้นะ อ่าขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศนะครับผม ที่ติดตามวิทยาพาแซ่บนะ ขอบคุณอ่าให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์ ให้ท่านเจริญในหน้าที่การงานนะครับผม ผมบ่มีหยังให้บ่มีหยังตอบแทนนะนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม